สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่อาหลานสเตเดียม EP 40
อุ้ย
ไม่มีสกอร์นี้นะ
40
40
40 40
40
40 40
40 แล้วห
นี่โชคดีนะไม่ใช่สกอร์ไม่ใช่
ู 40
EP 32นะ
โอ้โห
<laughs> มีด้วยเหรอคะทีมไหนคะส่วนใหญ่เขาก็เสมอเสมอกันนะไม่มีทีมไหนแพ้หรอกค่ะ
โว้ย มันมีอยู่ทีมหนึ่ง
อ่า
ต้องการความแตกต่าง
เดี๋ยวมันไม่โดดเด่นนะ
และเรื่องของเรื่องทีมนี้นะครับ
ค่ะ
สร้างสถิติแล้ว
นั่นคือ
เป็นทีมที่นำ 2-0 แล้วกลับมาแพ้
แล้ว
จำนวนเกมเนี่ย เลข2หลักครับ
อ๋อ
เอ๊ะเดี๋ยวทำไม
เป็นทีมเดียวเท่านั้น
ไม่พูดถึงผลแพ้ชนะทำไมไม่ต้อนรับผมกลับมา
ไม่อันนี้ฮะ
ไม่ต้อนรับกันบ้างเลยหรือยังไงให้เกียรติกันหน่อย
<laughs>
คืออาทิตย์ที่แล้วอ่ะโคตรสนุกเลยพี่
สวัสดีครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
โอ้อันนี้ต้องให้ความรักอาแอดเขา
โอ้โห
แต่ไม่เป็นไร
นิดนึง
ผมขออนุญาตพูดถึงทีมสักทีมหนึ่งเมื่อวานที่ผลการแข่งขันไม่เป็นใจเพราะว่าตัวผมเองพี
เอ้า ถ้า
ค่ะ
่ตัวผมเองเนี่ยผมใส่เสื้อวงอะไร
The Beatles
ลิเวอร์พูลฮะ
อ่า
โอ้ลิเวอร์พูลทั้งหัวใจ
ทั้งใจ
ทั้งหัวใจ
โอ้โห อ๋อตั้งแต่เกิดเลยทีเดียว hometown
เอาทีมในเมืองลิเวอร์พูลก็เคยโดนนำ 2-0 แล้วแพ้เป็นว่าเล่นเลย
อืม
เอเวอร์ตันไงจำได้ไหม
อ่า
อ่าฮะ
2-0 แล้วแพ้แบบนี้เลยที่ถึงบอกไง
แบบนี้เลยเหรอ
2-0 แพ้ 3-2 2-0 แพ้ 3-2 โอ้
อ๋อ
มีเสมอมีเสมอด้วยแต่นี่เราต้องการความแตกต่าง
ก็เลย
เราแพ้แม่งเลย
แพ้เลยหลังจากที่
ก็ครึ่งแร
มีอะไรไหม
นำอยู่ดี
กนี่เป็นยอดทีมเลยนะ 2-0 โซลันกี้ต้องมาเป็นตัวแทนของแฮร์รี่เคนแน่ๆ
ผมใช้คำนี้ครึ่งแรกอะใช่แต่ครึ่งหลังเนี่ยมันมี การเปลี่ยนแปลงนิดนึงตรงที่ว่าเขาแอบเปลี่ยนเสื้อเขาเอาแมนยูมาทั้งทีมเลยฮะ ลงมาเล่นฮะ
ก็ครึ่งแรกก็ดีๆอยู่แล้วเล่นกับ
ๆมันได้เหรอคะมันได้เหรอคะเอ๊ะเราก็ออกไปหาเขาอีกนะ
ครึ่งแรกเล่นดีอยู่ ครึ่งแรกเล่นดีอยู่แล้วเล่นฟอร์มจ่าฝูง
เนาะ อ่
อ่าฮะ
นะ
าครึ่งหลัง
ครึ่งหลังไปเล่นทีม
ฝูงหมาฮะ
อย่าว่าตัวเองสิ
ไม่อะไรแต่มันเป็นเรื่องผิดหวังแต่ว่าตัวแอนส์นี่โคตรโกรธเลยนะกิฟเขาโกรธมากเลยเขาบอกแม่ง
คงจะดีใจแล้วมั้ง
เลวร้ายที่สุดตั้งแต่แบบว่ามาคุมทีมอ่ะ
จริง แล้วนี่พอนัดนี้ได้ข่าวว่าเขาเป็นเต็งสามนะที่จะโดนปลดเนี่ยเหลือจะเชื่อแล้วนี่แบบเต็งสามแล้วนะคะแต่ว่าเต็งหนึ่งก็ไม่ต้องพูด
ไม่หรอก
เอ๊ะทำไมพูดถึงทีมแพ้ก่อนนะไม่พูดถึงทีมชนะก่อน
ถึงเนาะ
ได้
เข้ารายการ
กลับมาพูดถึงทีมชนะกันดีกว่าให้มันแบบสดใสร่าเริงดีกว่ามัน
ที่จ่าฝูงจ่าฝูงจ่าฝูงจ่า
ใช่
เหี่ยว
ฝูง
ไหมล่ะ
เฉา
จ่าฝูงครับลิเวอร์พูลครับนี่ฮะ
จ่าฝูงเขาบอกว่าหน้าหนาวปีนี้เมืองไทยนั้นมาเร็วมาก
มาเร็วมากใช่ไปยาวๆเลยเนี่ยอย่างน้อยใช
มาตั้งแต่สัปดาห์ก่อน แล้วก็จะมาไปอีก2สัปดาห์ไปอย่างน้อยแล้วก็ยาวๆแต่ว่าห่ลังจากกลับมาแล้วเป็นยังไง
อันนี้ต้องลุ้นกันแล้วเพราะว่าก็หนาวเหมือนกันหนาวต้นคอเพราะว่าแต่ละทีมที่จ่าฝูงเขาต้องเจอเนี่ยโอ้โห5
โอ้โห
นัดเดี๋ยววันนี้มาดูว่าจริงๆต้องบอกว่า10 นัดนะแต่ว่าเราเอาทีละ5 นัดก่อน
ในอดีตบ้านเรามีตุลามหาวิปโยคใช่ไหม
อ่าค่ะ
อ่า
อิงอดีตหน่อยแ
ค่ะ
อ่าฮะ
ต่นี่เป็นตุลามหาโหด
ตุลามหาโหดสำหรับ
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม
ทีมจ่าฝูงเพราะว่าเจอแต่ละทีมนี่คือต้องบอกว่ามีคนเขาพูดนะว่าไอ้8-9 นัดที่เจอมาเนี่ยทีมเล็กๆ
เหรอ
แรงมาก
เล็กเหรอ
แต่นัดที่3นี่เจอกับใครนะคะ
โอ้โห 3-0 แหละ
อ๋ออันนั้นน่ะ
ก็
แล้วเยือนด้วย
ไอทีมที่เปลี่ยนลงไปเล่นแทนสเปอร์ครึ่งหลังไง
อ๋อ เนอะ
เออ
แล้วโดน3เหมือนกันใช่ไหม
งั้นแสดงว่าอันคือเราเจอทีมเล็กทั้งหมดเลยเหรอคะ
อุ้ย 3-0 3-0ในครึ่งหลัง
อ่าฮะ
อ๋อแต่เขาก็บอกว่าเจอทีมเล็กไปแล้วทั้งหมดอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยของแท้ของจริงมันจะเป็นหลังจากฟีฟ่าเดย์
เออ แต่บอกไว้ก่อนคือทุกทีมเนี่ยมันก็จะเป็นโปรแกรมมหาโหดเพียงแต่ว่าโปรแกรม่ของลิเวอร์พูลนะครับมันจะ
อืม ใช มาโหดติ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 ดกันเริ่มจาก
ค่อนข้าง หนักหนาสาหัสอยู่นะ
หลังจากเบรกทีม
อ่า
แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องบอกว่าหลังจากผ่านไป7เกมในลีกเนี่ยอาร์เนอร์
ชาติไป 2 สัปดาห์
อืม
สล็อตนะฮะกุนซือชาวดัตช์ สามารถนำทีมลิเวอร์พูลขึ้นเป็นจ่าฝูงพี่และจะจ่าฝูงข้ามอาทิตย์ด้วยเพราะว่ามันจะติดโปรแกรมทีมชาติ
ไม่แล้ว ไม่ใช่ข้ามอาทิตย์อาทิตย์ก่อนแล้วอาทิตย์นี้อีก2 อาทิตย์เดือนหนึ่งนะ
ใช่ ก็ถือว่าเป็นเดือนนะ
เดือนหนึ่งนะ
เออหนาวหนาวไปส
ผิ
ิ
ดนิดเดียวก็ไม่ได้
เอ้า
ข้อมูลต้องแน่นนะคะเราเป็นอาหลานสเตเดียมข้อมูลเราต้องแน่น
แล้วทำสถิติชนะในเกมเยือนเท่าไหร่
อ่าฮะ
นะ 5 นัดติดต่อกันคน
อ๋อ ใช
อ่า
แรก
่ใช่อาชลอตเนี่ยเนาะตั้งแต่คุมทีมลิเวอร์พูลมาเนี่ย
หลังจาก คุม โอ้
หลายสถิติหลายสถิติหลายสถิติ
มันไม่หวาดไม่ไหวจริงๆมันไม่หวาด เบาได้เบา
คือจริงๆผมว่าทีมลิเวอร์พูลในความสมบูรณ์ของผู้เล่นเนี่ยพี่เอาใครมาคุมก็ได้
โอ้ ค่ะ
เอาเทนฮากไปคุมก็ได้ มันก็เล่นชนะอยู่ดี
อย่า
โอ้โหไม่ได้มั้ง
ไม่น่าไม่น่าไม่น่าเทนฮากอาจจะจับโคนาเต้ไปยืนเป็นหน้าเป้าแบบ
ถาม
เออ
ใช่
นี้อันนี้ไม่ได้อ่ะห้าหลังจากที่เรากลับมาจากฟีฟ่าเดย์จะเจอทีมนี้กันเลยทีมที่กำลังฟอร์มดีเหลือเกินตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับ5ไหม4
อ่ะ
top four แล้วนี่
อ่าฮะ
ใช่ไหม
โอ้โห
อ่า ฮะ
top four แล้วเชลซี
มี เชนซีนั่นเหรอ
เชลซี
เชนซีเลยหอยทะเลของเรานั่นเอง
คือได้โคพาลเมอร์มาตัวชูโรงใช่ไหม
ถูกต้อง
แต่ว่าสะดุดล่าสุดสะดุดโอ้โหฟอเรสนี่แสบจริงๆ
อืม อืม
ใช่ไหมไปชนะลิเวอร์พูลในบ้าน
อืมอืม
เดี๋ยวก่อน ลิเวอร์พูลไม่ใช่ลิเวอร์พูล
นั่นแหละเอา
โอ้
ใช่ไหมแล้ว
สะดุ้งเหรอเมื่อกี้
เชนซียังทำอะไรไม่ได้ขนาด
เชนซี
เออ
เหลือ10คน10 คนใช่ไหม
อ่าฮะ
ฟอเรสเหลือ10
อ๋อ
คนด้วย
เออใช่
อืม
ก็แต่ว่าคือ
แต่เก่งเสมอ
ลิเวอร์พูลได้เปรียบสำหรับแมตช์นี้นะวิเคราะห์จริงๆได้เปรียบตรงที่ว่าเล่นในบ้าน
อ่าเล่นในบ้าน
นะฮะแต่ว่าทีมระดับลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเล่นนอกบ้านแม่งเหมือนกันพี่
เอ้า เทียบ เทียบแบบบัญญัติไตรยางศ์สิ
<laughs> เขามาดีเลยวันนี้
อ่า
ฟอเรสไปชนะ ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์
ในบ้านอ๋อ
เออ
แล้วฟอเรสเสมอเชลซีแล้วเชลซีก็มีโอกาสไปชนะนะ
เออ
ก็เป็นได้ก็เป็นไปได
บัญญัติไตรยางศ์
้
แต่เชลซีจะมาพลาด การใช้งานผู้เล่นตัวหลัก3 รายนะครับก็มี
ใคร
มีใครบ้างคะ
มาร์คคูคูเรย่านะฮะ
อ๋อที่ผมเรียบแป้เหรอผมเรียบเลยใช่ไหมมาคุรุยะใช่ไหม
ใช่
จริงๆคนนี้ต้องบอกว่าเขาควรได้เป็นพรีเซนเตอร์ยาสระผมแทนฮาแลนด์นะคะเพราะว่าในสนามเขาก็ปล่อยผมสวยงามตลอดเวลาฮาแลนด์ในสนามต้องรวบนะ
อ่า
ไม่
ต้องรวบตึง
แต่ว่าไอ้คูคูเรย่ามันพลาดตรงมันร้องเพลงเนี่ยแหละ
อ่า
ผมจะใช้คำนี้นะคือคนอื่นมีสิทธิ์ร้องนะแต่คูคูเรย่าตอนที่มันร้องเพลงที่ล้อฮาแลนด์นะ
อืม อ่า
อืม
คือมึงร้องได้เลยยำมาก
มันไม่น่า มันไม่น่าน่ะไม่น่าเล่นน่ะอืม
ไม่ ถ้าถามว่ามึงร้องหรือว่ามึงเล่าให้ฟังดีกว่าไหมเล่าให้ฟังมาเลยเรื่องราวมันเป็นยังไง
อืม
กูเรีย ไปละพ่อง
เออ
นะกูเรยาเวสลีย์โฟ
อีกคนนึง
โฟฟาน่า
ฟาน่านะครับ
โอ้ไม่ได้ทำไมติดโทษเหรอ
สะสมใบเหลืองครบ
ใบ
อ๋
5 ใบครับแล้วก็
เหลืองครบแล้ว
อก็
สุดยอดกองหน้าอย่างนิโคลัสแจ็กสัน
อุ้ย
สุดยอดกองหน้า
อาจถูกติดโทษแบนเพิ่ม
อุ้ย
หลังจากมีภาพจากคลิปวิดีโอตอนที่เขาตบหน้าโมราต้าในเหตุการณ์ตะลุมบอลช่วงครึ่งหลัง
เอ้ยอันนี้ก็คือว่าอาจจะใช่ไหมอาจ
อืม
อาจจะ
จะมีสิทธิ์อันนี้ก็เป็นนัดแรกหลังจากกลับมาจาก FIFA Day เจอของแข่งอย่างเชลซีตอนนี้เลยนะต่อไปเดี๋ยวก่อนนะก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกคนพิมพ์เข้ามาก่อนว่ากับเชลซีที่ตอนนี้กำลังฟอร์มดีเนาะถือว่าฟอร์มดีคิดว่าไหวไหมแข่งในแอนฟิลด์เนี่ยไม่เอาฟอเรสแบบเราเลยไม่เอานะไม่เอานะ
ครับ คือโคพาเมอร์จะแบกเชลซีไปสร้างเซอร์ไพรส์ที่แอนฟิลด์หรือเปล่า
พิมพ์เข้ามาพิมพ์เข้ามา
ไม่แต่ว่าการขาดตัวหลักของเชลซีเนี่ยมันมีผลนะใช่ไหมถ้าขาดอย่างนี้นะสามคนเนี่ยโอ้โห
อืม ใช่ใช่ ใช่
มีผล
ก็หวังว่า liverpool เพราะว่า liverpool แน่นอนว่าอาริซอนเนี่ยไม่มาแน่ๆอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะว่าอาริซอนเนี่ยกลับมาไม่ทันเพราะว่าเจ็บ
ใช่
ครับ
hamstring ไปเพราะฉะนั้นน่ะ
ขอให้เคลเลอร์กลับมา
ขอให้เคเลเฮอร์ที่จะหายแต่ป่วยน่าจะ
เขาป่วยไปหาหมอเออ
หายหวัดกลับมาได
ใช่ไหม
นัดต่อไปครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยฮะไปเยือนอาร์เบไลป์ซิก
้ โอ้ไปเยือน
โอ้เยือนเหรอเนี่ย
ไม่น่ามีปัญหาพี่แอด
อุ้ยจ่าฝูงร่วมกับบาเยิร์นนะไลป์ซิกอะ
ไลฟ์ซิกเนี่ย
แต้มเท่ากับบาเยิร์น
ผมเฉยๆแต่ว่าคือณตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติเราเทียบคลาสเนี่ยนะผมว่าทีมในบุนเดสลีกาหาทีมที่มาจะต่อกรกับ liverpool เนี่ยค่อนข้างยาก
ต้องอย่าง Forest เป็นต้น
ไบเยิร์นฟอเรส หรือ
นอตติงแฮมมิวนิก
นอตติงแฮมมิวนิก นอตติงแฮมมิวนิกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ได้โอเค
เล่นเองนะ
โอ้ยแต่ว่าไลป์ซิกก็มีใครบ้างไอดาร่ามีซีมอนมีโอเปนด้า
ครับ
อืม
ใช่ไหม
ก็ฟอร์ม5นัดหลังไลป์ซิกนี่ก็ถือว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะฮะแต่ว่าอ่ะเป็นรองจ่าฝูงบุนเดสลีกานะครับก็คือแต้มเท่าแหละนะฮะแต่ว่าอาจจะเป็นรองเรื่องประตูได้เสีย
อ่า จะร่วมแต้มเท่า ค่ะ
ห่างกันกี่วันเนี่ย4
นะครับ
วันเองเหรอ
ครับ
นิดนิดหน่อยหน่อย
เดี๋ยว
เชลซี20ครับ
โอ้3 วันเอง
แล้วก็ 23ตุลา
โหดเนาะโหดเนาะโหดมากเลยแล้วต่อจากนั้นอีกแค่กี่วัน4
อาร์เบไลป์ซิก
วันเหรอ
ครับ
เจออันนี้ของแข็งอันนี้ของแท้เลยครับ
ไปเยือน
เพราะว่า
โอ้โหแล้วเยือนด้วย
ใช่ไปเอมิเรตเลยเจออาร์เซนอล
ตบ พี่ผมพูดเลย ตบ
liverpool ใช่ไหม
ไม่คือไม่มีมุกอะไรใดทั้งสิ้นที่มีอาร์เซนอลมาสู้อะไร liverpool
ทำไมฮะ
พูดแค่นี้
อ๋อแล้วสเปอร์ช่วยเชียร์วะล่ะ
ฮะ
สเปอร์ก็ช่วยเชียร์ไหมล่ะ
โอ้อยู่แล้ว
พี่ดูเสื้อผม
อ๋ออ๋อนี่ใส่ข้ามเดือนเลยไหมปลาย
The Beatles The Beatles
เดี๋ยวไม่จะไม่ซักเลยอ่ะ
เดือนต้นเดือนปลายเดือน
จะไม่ซักเลย
จะไม่ซักเลยอ่ะ
อ่
นี่ขนาด
ไปเ
า
ซักแล้วยังกลิ่นขนาดนี้
ป็นไง
นี่ซักแล้วนะเนี่ย
นะ
นิดหนึ่งอุ้ยอาร์เซนอลอาร์เซนอลที่ไร้พ่ายอยู่ในตอนนี้
โอ้โหมีสองทีมที่ไม่แพ้คืออาร์เซนอลกับแมนซิตี้
โอ้โหไร้พ่าย แมนซิตี้
ท่านนับเฉพาะในโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนี่น่าจะเป็นแมตช์ที่หนักที่สุดของ liverpool นะครับการไปเยือน
อืม
อืมใช่ค่ะ
อาร์เซนอลแต่ว่าเอาอย่างนี้เรา forecast กันล่วงหน้าได้เดี๋ยวเราอาจจะไม่วิเคราะห์วิจารณ์ดูนักเตะบาดเจ็บอีกเปล่ากลับมาจากทีมชาติหรือเปล่า
ว่า อืม อืมอืม
ณตอนนี้ liverpool ไม่แพ้
อย่างน้อยต้องมีแต้มอ่ะจะ 1 หรือ
เอาไหม ใช่
3ไม่รู้แต่ต้องมีแต้ม
ไปเยือนนะ
ก็ขอให้มีแต้มแล้วกัน1แต้มก็ยังดีนะอาเนาะ
แต่อาร์เซนอล
อะไร พี่ยังคลางแคงใจแพ้ไปเลยไป
อืมไม่เป็นไร
โดนอาร์เซนอลยิง 5-0
หนึ่ง
ฟอเรสต์ยังแพ้
ไป
หนึ่งแต้มก็ยังดีหนึ่งแต้มก็ยังดี
ได้เลยโธ่ กับนับภาษาอะไรกับอาร์เซนอล
ซึ่งอันเนี้ยมันลุ้นตรงที่ว่าเพราะว่าแข่งกับอาร์เซนอลเนี่ยอาริซอนเนี่ยก็ยังไม่แน่ว่าจะได้กลับมาหรือเปล่าซึ่งคิดว่าน่าจะยังไม่ได้กลับ
ยังไม่มา เพราะสล็อตบอกว่า2-3 สัปดาห์หรือมากกว่านั้น
ซึ่งตีไว้เลย 1 เดือนเป็นอย่างน้อยตีไว้เลยแบบนี้
ใช่ไหมแต่ไม่มีเคเลเฮอร์ไม่เป็นไร
มีเคเลเฮอร์อยู่เนาะ
ครับ
อ่า
แล้วก็ทีนี้แต่บ่อยครั้งเราจะเห็นโปรแกรมแบบนี้นะพี่แอดกิฟคืออะไรรู้ไหมคือประเภทว่าเจอกันในบอลถ้วยเสร็จแล้ว
โอ้ย
อ๋อมีเจอนัดต่อไป
ก็มาเจอนะ
แล้วเจอทีม
เจอกันเลย
หลายคู่นะ
เดิม
หรือเจอในลีกเสร็จแล้วเดี๋ยวเจอในถ้วย
หลายคู่นะ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นทีมเดียวกัน
นะครับ
ยกตัวอย่างคือเขาเจตนาจัดให้ลิเวอร์พูลเจอไบรตันเพราะอะไรไหมจะเล่นให้เด็กมันดู
ก็
อื
ว่า จะถูกนำ2-0ทำไม
ม อื
นำไปเลยก่อน 2-0แล้วก็ชนะ
ม อื
แ
ม
ปิดจ็อบ
น่จริงทำทีดี
อ้าวทำไมอ่ะ
ยังไงคะ
ยิงไปก่อน 2-0 แล้วกลับมาแพ้ 4-2 ให้ดูหน่อย
ไม่มี
อยากเห็น
เล่นให้เด็กมันดูเล่นให้ไก่มันดู
โอเค30 ตุลานะครับ30 ตุลา
แล้ว ตอกย้ำได้2 นัดด้วย
30 ตุลาบอลถ้วย
ก็เป็นฮะ
CarabaoCup
ครับ
ก็ไปเยือนไบรตัน
นะแล้ว นะฮะแล้วก็
อีก3 วันให้หลังเจอกันเลยจ้ะ
3 วันให้หลังก็เจอกันอัน
ในพรีเมียร์ลีก
ฮะ
โอ้โหแล้วตั้งใจด้วยนะ
ใช่พรีเมียร์ลีก
อืม
เล่นทั้งเยือนทั้งเหย้าเลยนะ
ฮะ
ใช่ถูกต้อง
น่าใช่ไหมกับคาราบาวนี่ไปเยือนเลย
ครับ
อืม
ใช้พวกไอ้พวกรุ่นใหม่
ใช่ค่ะ
ไม่
แล้วก็
ถ้าอย่างนี้แปลว่า ไป เล่น CarabaoCup น่าจะเย่าสิพี่เพราะไบรตันเยือนเพราะว่าแมตช์พรีเมียร์ลีกเนี่ย
ไบรตัน
นะฮะ
อ๋อไบรตันเป็น
อ๋อถูกแล้วขอโทษ
ถูกแล้วสิ
อันนี้คาราบาวลีกครับ
คาราบาวแต่ว่าพอพรีเมียร์ลีก
เล่นที่แอนฟิลด์
เล่น
เล่นที่แอนฟิลด์
ที่แอน
เล่นแบบ
เล่นที่แอน
ฟิลด์
จัดเต็ม
ฟิลด์เล่นแบบจัดเต็ม
จะเอารถคันนั้นไปเล่นอีกไหม
ไหน
ถ้าเล่นที่แอนฟิลด์อ่ะ
เหรอ
อย่าเพิ่งเอาไว้ก็อันนี้เอาไว้กับทีมอื่น
อ๋อ ฝากด้วยครับฝากแก้แค้นให้
สองนัด
สบายมาก
ด้วย
เดี๋ยวจัดให้และอันนี้คือทุกคนนี่มันคือแค่5นัดนะ
เออ
นี่คือแค่5นัดก็คือถือว่าของแข็งอยู่นะเพราะฉะนั้นทุกคนลองพิมพ์เข้ามาว่า5นัดเนี่ยไหวหรือไม่ไหวเก็บได้กี่แต้มหรือว่าเอางี้ดีกว่าจาก5นัด
อืมอืม อืม
ยังไม่พอ
ยังอีกเหรอคะ
มีอีก
ขออีกเดี๋ยว5นัด
โอ้โห
เดี๋ยวบอกอีก 5นัดว่าอีก5นัดเนี่ยโหดไม่แพ้กันทุกคนเพราะว่าเราจะมี UCL ซึ่ง UCL เนี่ยวันที่5พฤศจิกายนไปเจอกับแชมป์เก่าแชมป์ไร้พ่าย
เรอัลมาดริด เหรอ
เลเวอร์คูเซนก่อน
อ๋อเลเวอร์คูเซ่น
เราเจอเลเวอร์คูเซนก่อนค่ะในแชมเปี้ยนส์ลีกและหลังจากนั้นวันที่9พฤศจิกายนเรากลับมาในพรีเมียร์ลีกเจอกับแอสตันวิลล่า
อ๋อ โอ้
โอ้โห
โห
สบายเพราะแอสตันวิลล่าเอาชนะทีมอะไรนะไม่ได้เมื่อคืน
บัญญัติไตรยางศ์อีกผมตัวเลขอีก
อ่า
วิลล่าเสมอแมนยูลิเวอร์พูลชนะแมนยูอย่างนั้นวิลล่าไม่รอด
อืม อืม อันนี้ได้
วันนี้
พอจะไตรยางไหม
ไม่วันนี้พี่พูดถึงบัญญัติไตรยางศ์บ่อยเพราะฉะนั้นผมเสนอว่าอย่างนี้นะครับฤดูกาลหน้าเริ่มจากฤดูกาลหน้านะฮะ
บัญญัติไตรยาง ค่ะ หน้านะ
พอแข่งไปสัก 2-3 แมตช์เสร็จเนี่ยปิดฤดูกาลแม่งเลยบัญญัติไตรยางศ์ให้หมดพี่
อืม
ไม่
นะ
<laughs>
ต้องมาแข่งแล้วใช่ไหม เอ๊ะนี่พูดอย่างนี้เนี่ย
อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวต่ออีกนิดนึงแอสตันวิลล่าไปแล้วใช่ไหมคะแล้วต่อจากนั้นเนี่ยเป็นเซาท์แฮมป์ตันก็อาจจะพอหอมปากหอมคอนิดนึงพักผ่อนนิดหน่อยหรือเปล่านะไม่รู้นะ
น่าสงสารมากนะเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้เนี่ย
ใช่ตอนนี้เนี่ยไม่ขึ้นเลยอ่ะ
โดน อาร์เซนอล 3-1ใช่ไหม
ใช่ใช่
อาร์เซนอล 3-1
เละ
เรา
ใช่ไหม
ตุ้มเป๊ะ
เซาแธมป์ตันยิงนำก่อนนะแต่ว่าไอตอนที่ผมดู
เออ
live score เนี่ยพอเห็นขึ้นเซาแธมป์ตันขึ้น1-0แล้วก็ดูเวลามันเหลืออยู่ไงผมบอกว่าไม่น่ารอด
สบาย ยังไงก็โดน
แล้วฤดูกาลนี้สังเกตนะทีมที่นำก่อนนี่มีอันเป็นไปหมดเลยนะ
ใช่
อย่างล่าสุดสเปอร์ไง
พี่
อุ้ยแต่ว่า liverpool ไม่ได้โดนนำก่อนลิเวอร์พูลนำไปก่อนแต่ว่ารอดนะ
ไม่ เออนำก็ถ้านำอย่างนี้
อืม
จ่าฝูงเนี่ยรอดต้องเว้นไว้หน่อย
นี่นำกันแต่ประเภทนำก่อนแล้วมีอันเป็นไปนี่มีเยอะ
อืมอืมอืม
อุ้ยแต่ว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมาเป็นแบบนั้นเนี่ยแต่มาแบบเป็นฟอเรสก็ไม่เอานะ
อืม
มาแบบฟอเรสก็ไม่เอานะมาแบบมาเก่งกับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เอานะพวก
อืม ครับ
อืม
ท้ายตารางเนี่ยชอบจะเลยเก่งกับลิเวอร์พูลเนี่ย
ผู้จัดการทีมเขาก็เป็นเต็งสองมั้งประมาณเต็งสองที่โดนปลดใช่ไหม
โดนปลด
ครับ
และอันนี้ของแท้เพราะว่าแชมเปี้ยนส์ลีกในเก็บคะแนนนะ
แชมป์เก่า
เรอัลมาดริด
อื
และไปแข่งที่เบอร์นาเบลด้วยใช่ไหมคะ
ม ไม่เป็นเจ้าที่เล่นที่แอนฟิลด์
อ๋อเราเล่นที่แอนฟิลด์เนาะ
พอเล่นเนี่ยฟิลอาจจะ
คือ
งั้นก็พอมีหวังหน่อย
ห้านัดหลังเนี่ยมันหนักก็จริงแต่ว่าโชคอาจจะเข้าโชคเข้าข้างหน่อยคือเล่นที่แอนฟิลด์ 4-4เยือนหนึ่งก็คือไปเยือนเซาท์ที่เหลือนี่ไบรตันเลเวอร์วิลล่ามาดริดแมนซิตี้สุดท้ายใช่ไหม
เล่นที่แอนฟิลด์ อาร์เซนอล อ๋อ
อ๋อไปเยือนเซาแธมป์ตันนี่เรียกว่าสาขาสองก็ได้นะ
สาขาสอง
อ่าใช่ไหมเขาต้องหลีก
เออสาขา
ใช่
ทางให้
แล้วก็สุดท้าย1
สอง
ธันวากับแมนซิตี้ก็ที่แอนฟิลด์เหมือนกัน
อืม ไม่ไปอย่าไปคิดเยอะเวลาไปเยือนเซาแธมป์ตันเหมือนไปบ้านพักต่างอากาศอะซื้อทิ้งไว้อะ
อืม
อ๋
โอ้โห
เออ
อสาขาสอง
10นัดหลังเนี่ยกับอาร์เซนอลก็มีกับแมนซิตี้ก็มีนะ10นัดหลังในพรีเมียร์
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
ลีกนะ
อืม
กับ UCL นี่กับเลเวอร์อดีตแชมป์ไร้พ่ายกับแชมป์เก่า UCL มาดริดโอ้โหหนักทั้งสิ้น
อืม
ครับครับ
อืม
หนักทั้งสิ้นถ้าเจอสเปอร์อีกทีนี่หนัก double หนักเลยนะไม่มีโปรแกรมเจอส
ไม่เป็นไรฮะ
อ๋อ
เปอร์เนี่ย
คือพี่ปล่อยให้สเปอร์เล่นไปครึ่งแรกพี่ไม่เป็นไรฮะ
อืม
ค่อยมาเล่นครึ่งหลังเดี๋ยวครึ่งหลังเขาจะเปลี่ยนตัว
เพราะเดี๋ยว เออครึ่งหลังพี่ speed
เปลี่ยนเสื้อ
แค่
อืม
แดงลงมาเปลี่ยนเสื้อแดง
นั้นเองไม่มีอะไรเออใช่ใช่
เปลี่ยนเสื้อแดงลงมา
เออ
ทุกคนว่าไงคะกับ6นัดพรีเมียร์ลีกทุกคนว่าจะเก็บแต้มได้กี่แต้มแล้วก็กับอีก3นัดแชมเปี้ยนส์ลีกทุกคนว่าจะเก็บแต้มได้กี่แต้ม
ครับ
โอ้ไล
ลุ้นเลย
ป์ซิกเบเลเวอร์เยอรมัน2 สเปน 1
ใช่เรอัลมาดริดครบเลย
โอ้โห
ดูแล้วกันว่าทุกคนคิดว่ายังไงคิดว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในแชมเปี้ยนส์ลีกในลิเวอร์พูลก็ยังอยู่ใน8 top 8นะ
ครับ
ที่จะได้เข้ารอบเลยก็ลุ้นกัน
แต่ก็ดีนะ ดีนะได้
ชิลๆหน่อย
ทดสอบสล็อตว่า
ของจริงหรือเปล่า
อ่าใช่ไหม
ว่าไหวไหมเพราะว่าเจอแต่ละทีมนี่คือแบบแชมเปี้ยนส์ลีกนี่คือแบบโอ้โห
โอ้โหถ้าผ่านช่วงเวลานี้ไปได้เนี่ยยัง
ผมจริง ผมจริงๆผมก็อยากทดสอบสล็อตเหมือนกันฮะ
ใช่
อ่ะ
ยังไงอะ
คือออกไป
เอาไปทดสอบ
ข้างบ้าน
ไปโยกเหรอไอ้พวกสลัดโจรสลัดเหรอ
สล็อตแล้วกันนะสล็อต
อ่า
สล็อต สล็อตทุกคนคิดว่ายังไงลองพิมพ์เข้ามานะคะแล้วก็นี่คือ10นัดต่อจากนี้หลังจากฟีฟ่าเดย์ที่ลิเวอร์พูลต้องเผชิญกับความหฤโหดหรรษาของการตารางการแข่งขันฟุตบอล
โอ้โห อืม น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของสล็อตนะแต่ว่า
ไร้พ่ายผมว่าไร้พ่าย
ก็ผ่านพ้นไปได้
ไร้พ่ายฮะ
ใช่
ผ่านพ้นไปได้
2 เดือนนี้ไร้พ่าย
ฮะ
โอ้โห
พี่พูดเลยเออเออ
โอ้โห
ไม่เอาไม่เอา
สมพรปากสมพรปาก
เราไม่ได้มักใหญ่ไฟสูงอืม
มันใหญ่ไปสู่แค่ไม่แพ้ก็
อืม
อ่
พอ
เออ
าใช่ไหม
ไม่แพ้ก็พอเอาละค่ะ
มันไร้พ่ายไร้พ่ายพี่
โอเคโอเคแล้วทุกคนนะคะถ้าไร้พ่ายพิมพ์ไร้พ่ายเข้ามาเลยละกันเอาแบบ
อ่
เออ
นี้ละกันค่ะส่วนวันนี้
า
เออ
อาหลานสเตเดียมไปแล้วค่ะเดี๋ยว EP หน้า 4-1 เดี๋ยวเราจะมาดูว่ากุนซือผีแดงคนใหม่เนี่ยเพราะว่าดูทรง
อ่ะ เก้าอี้ตกเก้าอี้แล้วเหรอ
น่าจะต้องเร็วๆนี้แหละค่ะเผลอๆกลางสัปดาห์นี้มีข่าวแล้ว
อุ้ย โอ้โหนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยทำไมอ่ะ
นะฮะ
ไม่รู้เรื่องไม่รู้
เดี๋ยวเรามาเมาส์กันใน EP หน้านะคะส่วน
อ่ะเดี๋ยว
EP นี้อาหลานสเตเดียมไปแล้วค่ะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์เข้ามาคุยกันเยอะๆนะคะ วันนี้ R R เพชรมาและหลังกิฟจังไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ